วิธีตั้งค่าแจ้งเตือน alert นะครับ แจ้งเตือนราคาเหรียญในแอป Binance ในเว็บ Binance นะครับ ช่วงนี้มีเพื่อนๆหลายคนติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ บอกว่าอยากจะให้ผมทำคลิปแนะนำวิธีการตั้งค่า เพื่อให้เวลาที่เหรียญขึ้นเหรียญลงและมีการแจ้งเตือนนะครับ เราจะได้เข้าซื้อทันแล้วก็เข้าขายทันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำการแนะนำผ่านแอปนะครับ ตัวนี้ก็คือต้องทำผ่านแอปนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับ อย่างแรกเดี๋ยวผมไป เข้าไปในแอปก่อนนะครับ เข้าไปที่แอปนะครับ ทีนี้เราก็จะไปเข้าแอป Binance นะครับ กดเข้าไปพอดีผมเก็บไว้ตรงนี้นะครับ กดไปที่แอปของ Binance ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป พอกดเข้ามานะครับ ส่วนมากเราก็จะไปอยู่หน้าแรกตรงนี้นะครับ ถ้าคนที่อยู่หน้าแรกตรงนี้ก็คือให้เข้ามาที่ Market ตรงนี้นะครับ กดมาที่ Market กดมาที่ Market นะครับ เราก็จะเห็นชื่อเหรียญแล้วก็เหรียญต่างๆ ตรงนี้นะครับ คุณอาจจะอยู่ในตลาดของ BTC BNB ALRT หรือเงิน fiat ตรงนี้ครับ ส่วนตัวผมแล้วผมจะเลือกเหรียญไว้เป็นเหรียญรายการโปรดไว้ที่ Favorite ตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่าคุณไม่ได้ตั้งเหรียญเนี่ยให้คุณไปหาเหรียญที่คุณต้องการจะตั้ง alert หรือตั้งค่าแจ้งเตือนนั่นส่วนมากผมจะแนะนำการเทรดแบบ USDT คู่กับเหรียญพวกนี้นะครับ เนี่ยครับผมจะเทรด BTC คู่กับ USDT XRP คู่กับ USDT อันนี้ตัวนี้ USDT เนี่ยเป็น stable coin มันไม่ค่อยสวิงแรงนะครับ ก็ขึ้นลงนิดเดียวเอง ตัวนี้ก็ถ้าเทียบกับเงินบาท เวลาเราซื้อคู่กับเงินบาทอย่างนี้ครับ ก็คือเราถือตัวนี้แทนเงินบาทนั่นเอง ตัวนี้ครับก็คือเลือกเหรียญที่คุณต้องการตั้งให้มันแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ ก็คือตัวอย่างที่ผมจะทำตัวนี้คือเป็น BTC นะครับ ก็คือตรงนี้อันแรกไปเลยนะครับ BTC คู่กับ USDT กดเข้ามาปุ๊บก็จะมาเจอหน้ากราฟนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นหน้ากราฟที่ให้เราดูกราฟนั่นเอง ก็คือเราจะสามารถซื้อขายแล้วก็ดูตรงนี้ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้ซื้อขายเราจะมาตั้งค่า alert ตอนนี้นะครับ ราคา Bitcoin อยู่ที่ 9,653 ดอลลาร์ เราจะไปตั้งไว้ว่าถ้าราคาลงมาถึง 9,500 ดอลลาร์ เราจะเข้าซื้ออย่างนี้นะครับ ก็คือเรามาดูกราฟแล้วเราดูว่าตรงไหนคือแนวรับ เราก็ไปตั้งราคาไว้รอตรงนี้ เราก็มาที่ alert ตรงนี้นะครับ เพื่อจะตั้งการแจ้งเตือนนะครับ กดไปที่ alert กดเข้าไปครับ พอกดมาที่ alert นะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นคู่เงิน อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นราคาเหรียญที่คุณจะตั้งนะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ทีนี้เราก็มาตั้งในช่องนี้นะครับ alert ตรงนี้นะครับ กดเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีราคา คุณก็สามารถที่จะ เปลี่ยนราคาตรงนี้นะครับ ผมจะทำการลบราคาออกครับ ลบ ลบ ลบออกก่อนนะครับ เอาหายไปไหนแล้ว กดผิดครับ กดใหม่ตรงนี้นะครับ กดปึ้ง ผมจะตั้งอยู่ที่ราคา 9,500 ดอลลาร์ต่อ 1 BTC ก็คือ USDT นะครับ USDT 9,500 USDT เนี่ยถ้าหากเมื่อไหร่ที่ลงมา 9,500 USDT จะให้ระบบทำการแจ้งเตือนก็คือใส่ราคาเสร็จแล้วก็กด Create alert ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป พอกดเสร็จนะครับเนี่ยครับที่เราสร้างไว้มันก็จะลงมาข้างล่างนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่ราคามันลงมา 9,500 เนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนเรา ถ้าหากเราอยากตั้งที่ราคาสูงขึ้นล่ะ ตั้งที่ราคาสูงขึ้น หากว่าเราซื้อของซื้อไว้แล้ว เราต้องการให้ราคาถ้าหากว่าราคาขึ้นไป 10,000 ก็คือราคาที่เป็นแนวต้านเนี่ย 10,500 นะครับ 10,500 เนี่ย เห็นลูกศรไหมครับ ถ้าคุณตั้งมากกว่าราคาณปัจจุบันเนี่ยลูกศรมันจะชี้ขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือ 10,500 ถ้าหากว่า 10,500 เนี่ย ใส่ตัวเลขเสร็จนะครับ 10,500 ใส่ตัวเลขเสร็จแล้วกดที่ Create alert นะครับ ถ้าหากว่าราคาขึ้นไปถึง 10,500 เมื่อไหร่ ระบบก็จะทำการแจ้งเตือนเรานะครับจะมาตึ้งๆขึ้นมาแจ้งเตือน ถ้าคุณอยากสร้างเหรียญอื่นก็เข้ามาสร้างเหรียญอื่นนะครับ เข้ามากดกลับไป กดกลับไปอีกนะครับ ก็คือเลือกเหรียญที่คุณต้องการสร้าง แต่นี้ผมจะหาเหรียญที่มันน้อยๆหน่อยนะครับ ก็คือเอาเหรียญซิลนี้ก็ได้อะซิลตัวนี้ก็คือเป็นเหรียญที่พุ่งทะยานสูงมาก เนี่ยครับ ขึ้นไปตั้งแต่ 10 สตางค์นะครับ ตอนนี้ 60 กว่าสตางค์แล้วนะครับ ก็น่าจะ 500% แล้ว อันนี้นะครับ เราจะตั้งเราก็มาที่ alert เหมือนเดิมนะครับ กดมาที่ alert ทีนี้เราก็ใส่ราคานะครับ ตอนนี้ผมจะทำให้เป็นตัวอย่างที่ว่ามันแจ้งเตือนเลยนะครับ อันนี้จะทำให้เป็นตัวอย่างไปใกล้ๆเลย อันนี้จะตั้ง 0 0.020 แล้วก็ 02 เอาตั้งให้มันราคาลงก่อนดีกว่านะครับ 2 2 2 0 โอเคนะครับ ตั้ง 220 นะครับ ถ้าหากว่าราคาลงมาที่ตอนนี้ 23 แล้วลงมา 20 มันจะแจ้งเตือนนะครับ ผมก็กดสร้างไว้ ราคามันก็ลงมาข้างล่าง ถ้าเราต้องการให้ดูเฉพาะเหรียญที่เราทำอยู่ตอนนี้นะกดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้มันก็จะโชว์เฉพาะเหรียญที่เราต้องการดู เนี่ยถ้าหากว่าราคาลงมามันก็จะแจ้งเตือนนะ ทีนี้ผมก็จะตั้งให้ราคาสูงขึ้นนะครับ ถ้าหากว่ามันสูงกว่านี้ เราก็จะแจ้งเตือนเราอีก 2 แล้วก็ 2 4อ่ะ ขึ้นนิดหน่อยก็พอให้มันแจ้งเตือนให้เป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าคุณอยากจะตั้งให้เตือนราคาไหนคุณก็ไปดูกราฟนะครับ ว่าจุดไหนที่คุณอยากจะให้แจ้งเตือน จุดไหนที่คุณจะเข้าซื้อ หรือจุดไหนที่คุณจะขายออกอย่างนี้ครับ คุณก็แจ้งเตือนไว้ได้ เดี๋ยวรอนะครับ รอราคามันขยับนะครับ จะได้รู้ว่าการแจ้งเตือนเนี่ยมันขึ้นว่ายังไง ตอนนี้ผมตั้งทั้งขึ้นและตั้งลงนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ปึ้งๆเนี่ยราคาลงมา 0.23 มีการแจ้งเตือนข้างบนนี่นะครับ เห็นข้างบนนี้ไหมเดี๋ยวผมลากมาให้ดูนะครับ ตรงนี้ครับ ซิล USDT อันนี้ครับ อันนี้ก็คือเป็นราคาที่ขึ้นไป 0.0.02024 นะครับ ตรงนี้ก็คือราคาขึ้นไปมันก็จะแจ้งเตือนตอนนี้เห็นไหมครับขึ้นไป 27 แล้วนะครับ แจ้งเตือนตัวนี้เราก็จะรู้แล้วว่าราคาเนี่ยกำลังขึ้น อันนี้เราก็จะรู้ทันแล้วก็เข้าซื้อขาย แล้วก็ซื้อแล้วก็ขายทันนะครับ ตัวนี้ถ้ามันลงมันก็จะถ้าราคาลงมาต่ำกว่าตรงนี้ต่ำกว่าตรงที่เราตั้งไว้ราคาต่ำเนี่ยมันก็จะขึ้นมาอีกแบบหนึ่งนะครับ ขึ้นมาว่า below อย่างนี้ครับ อันนี้เขาผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่ายังไงนะ above หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้ ทีนี้ผมก็จะลองตั้งอีกทีนึง ให้มันต่ำกว่าที่จะได้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ 24 เดี๋ยวลบออกก่อนนะครับ 24 แล้วก็ตั้งไปที่ 23 น่าจะได้อยู่นะ ตั้งไว้ 23 นะครับ ถ้าหากเวลาราคาที่ลงมาต่ำกว่า 2 จุด 2 0.02029 โอขึ้นไปเยอะเลยนะครับ ทีนี้เราเอาใหม่นะครับ ทีนี้เราก็ตั้งเพิ่มไปอีก มันตั้งได้เรื่อยๆนะครับ 28 อ่ะ เราตั้งที่ 28 ถ้ามันต่ำกว่า 28 ล่ะ มันก็จะแจ้งเตือนเรานะครับ ดูรอแป๊บหนึ่งนะครับ น่าจะลงมาอยู่ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ จะเตือนอันที่ 2 แล้วนะครับ อันนี้ก็คือ sell แล้วก็คู่กับ USDT นะครับ is below เนี่ยครับ ก็คือราคาต่ำกว่า 0.02028 นะครับ อันนี้ก็คือ above เนี่ย above ตัวเนี้ยก็คือราคาสูงกว่าแต่ below ก็คือราคาต่ำแล้ว ราคาลงแล้วอย่างนี้ครับ นี่คือเป็นการแจ้งเตือนในแอป Binance นั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าคุณตั้งแล้วคุณต้องการลบก็คือกดเคลียร์ตรงนี้นะครับ จะลบทั้งหมดก็คือ clear all นะครับ ถ้าลบทีละอันก็คือลบอันนี้นะครับ เคลียร์ เคลียร์ลงออกไปนะครับ กดเข้าไปแล้วก็ clear all ลบทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ เนี่ยระบบก็จะบอกแล้วว่า ลบทั้งหมดไหมนะครับ เราก็กดลบทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ ถ้าหากคุณอยากสร้างใหม่คุณก็ไปสร้างแค่นั้นเองนะครับ นี่เป็นการตั้งค่าการแจ้งเตือนราคาเหรียญเวลาเหรียญขึ้นและเวลาเหรียญลง เดี๋ยวผมจะสรุปอีกทีนะครับ กดกลับไปก่อนนะครับ กดกลับไปเวลาที่คุณมาเข้ามานะครับ อันนี้คือเป็นการสรุปอีกทีนึง ก็คือเข้ามาหน้านี้แล้วก็ไปที่ Market นะครับ จากนั้นก็ไปที่เหรียญที่เราต้องการตั้งค่าการแจ้งเตือนนะครับ เลือกเหรียญนะครับ เหรียญที่คุณต้องการเนี่ยอยู่ตรงไหน อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ BTC เนี่ยครับ BTC คู่กับ Ethereum อย่างเนี้ยคุณก็กดเข้าไป แล้วก็สร้าง alert ตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ เนี่ยครับก็สร้าง alert เสร็จก็คือรอให้แจ้งเตือน การแจ้งเตือนเนี่ยก็จะมีตรงนี้นะครับ การแจ้งเตือนเดี๋ยวผมจะไปกดตรงเสียงนะครับ เวลาที่เตือนดังหรือไม่ดังเนี่ยอยู่ที่โทรศัพท์ที่คุณตั้งค่าด้วยนะครับ ก็คือการแจ้งเตือนตรงเนี้ยถ้าหากว่าคุณเปิดน้อยเกินไป มันก็เตือนไม่ดังนะครับ เตือนเบาๆ คุณอาจจะไม่ได้ยินนะครับ ถ้าเตือนดังๆหน่อย คุณก็ลากไปเยอะๆหน่อยก็ได้นะครับ ตรงเนี้ยการแจ้งเตือนตรงนี้ แล้วก็การแจ้งเตือนในแอปด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ไปตั้งค่าในโทรศัพท์ของคุณได้นั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นการแนะนำวิธีการตั้งค่าการแจ้งเตือนราคาเหรียญขึ้น และราคาเหรียญลงในแอป Binance นะครับ แอปที่สามารถตั้งค่าการแจ้งเตือนได้เนี่ยที่ผมใช้อยู่จะเป็น Binance นะครับแอปของ Binance แล้วก็จะเป็น CoinPort แล้วก็ crypto.com นะครับ พวกนี้ก็จะทำการแจ้งเตือนราคาได้ แต่ผมว่าแอป Binance เนี่ยน่าจะใช้ง่ายสุดแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นสากลที่คนทั่วไปใช้กัน โอเคนะครับ เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ แล้วก็ติดปัญหาตรงไหนหรือมีคำถามตรงไหนนะครับ เกี่ยวกับการเทรดในเว็บ Binance เกี่ยวกับการเทรดใน Bitkub อย่างนี้ครับ ก็คือสามารถที่จะคอมเมนต์แล้วก็บอกผมได้นะครับ ว่าจะให้ผมแนะนำตรงไหน มีตรงไหนที่ไม่เข้าใจตรงเนี้ยสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วก็เพื่อนๆที่เทรดเหรียญอยู่แล้ว ต้องการเข้ากลุ่มรวยคริปโตไม่ง้อเซียนนะครับ อันนั้นเป็นกลุ่มที่สร้างขึ้นมาเพื่อเอาไว้ปรึกษาพูดคุย เกี่ยวกับการเทรดเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับ ตรงนั้นก็สามารถเข้าไปศึกษาพูดคุยปรึกษากันได้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ สุดท้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง ngan online ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ